เพื่อนๆ วันนี้มาเที่ยวงานแห่เทียนเข้าพรรษาที่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะโอ้อลังการงานสร้างมากเพื่อนๆ ไม่เคยเห็นเลย มาปีแรก ดูสิ มีแต่เทียนสวยๆ ทั้งนั้นเลย แกะเป็นรูปต่างๆ ท่าน you enjoy?
Yeah, so very interesting.
นี่ตัวอะไรเนี่ย เขาแกะสวยงามมากนี่เพื่อน นี่ แกะจากเทียนนะคะ เทียนแห่เทียนเข้าพรรษาขึ้นชื่อ จังหวัดอุบลราชธานี พี่ Meenoy กับแฟนก็คือ ตั้งใจมาเที่ยวเลยค่ะ เรามาพัก 4 คืนนะคะเมื่อคืนนี้ฝนตกหนัก แต่เมื่อวานนี้เขายังไม่ได้แห่ เมื่อเช้านี้เริ่มแห่ พี่ Meenoy ก็ไปแต่เช้าดูไปครึ่งวันเองเพื่อนโอ้ขบวนมีเยอะแยะ แต่พี่ Meenoy ดูไป10กว่าขบวนอากาศมันร้อนก็เลยกลับมาที่พัก เดี๋ยวตอนเย็นจะไปใหม่ นี่สวยมากเลยอู้ชอบมากเลยเพื่อน สวยสวยนี่ เราไม่เคยเห็นนะเนาะตื่นตาตื่นใจ นี่ขบวนนี้นี่เหมือนม้าเลยนี่นี่นะ เป็นเรื่องในวรรณคดีบางเรื่องก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับนู่นแหละ
ขอบคุณสร้างทำต้นเทียนนะครับนายทัศนัยสิงห์งาม นายอานพลเทพบุญตา นายวิทูลบำบัดนายอานนท์พ้นปีนายวุฒิชัยหอมกุลครับ
จะมีหลายขบวนนะคะเขายังไม่ได้ประกาศว่าขบวนไหนชนะเลิศ
พระเทศเทศนาโดยท่านพระครูปทุมพัฒนากร เจ้าคณะตำบลในเมืองเขต2วัดปทุมมาไล่
สวยสวย
อำนวย
you like darling?
การ จัดสร้างต้น
Oh, very interesting and
นี่ นะครับ วัดสุทัศนารามนะครับ
very special parade, yes.
โอ้พาเลทขบวนพาเลท
Slow down.
พรุ่งนี้ก็มีอีกวันจ้ะพรุ่งนี้ก็มีอีกวัน เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปซ่อม ว้าว Meenoy Meenoy <laughs> Meenoy ตื่นเต้น Meenoy ตื่นเต้น Hello friend. Hello everyone. Hello everybody.
ต่อเนื่องครับผม ก็วันนี้ทั้งหมด 26 ชุดใหญ่
ว้าวสวยงามสวยงามเพื่อนดูสินี่สวยสวยด
นะครับที่สามารถแสดงให้พี่น้องได้เบิ่งการร่วมกระบวนี เทียนนะครับ
อุบลราชธานี <laughs> แห่เทียนเข้าพรรษา
พยายามกระชับเวลาตอนกับเพื่อความ concern อย่างต่อเนื่องของพี่น้องนักท่องเที่ยวครับ
นั่นแหละเป็นประสบการณ์เพื่อนเป็นประสบการณ์
สำหรับขบวนต่อไปครับเป็นขบวนของอำเภอศรีเมืองใหม่นะครับซึ่งได้มาร่วม
มาเที่ยว ว้าว แฟนพี่ Meenoy เขาก็ชอบนะคะ
เทศกาลแห่เทียนพรรษานะฮะทั้งอำเภอเลยครับ
เพราะเป็นงานฝีมือ
มีชื่อชุด
นะทำยากมากเลยนี่
ยนต์เทียนธรรมเมืองอัมพรอนุสรณ์ศรีเมืองใหม่ท่านนายอำเภอคณะการอำเภอศรีเมืองใหม่เข้ามามี
ถ้าไม่ใช่ฝีมือจริงๆแห่เทียนเข้าพรรษานะคะ โอ
การอย่างมากครั้บ
ขบวนนี่โอ้เยอะแยะไปหมดเลย
ลำต้น มีเส้นผ่าศูนย์กลาง 70 เซนติเมตรนะฮะ
ดูไม่หวาดไม่ไหว นี่กระโดดมาขบวนนี้ Meenoy อ้าว
ฐานรากเนี่ยนะฮะรองรับ
ฮัลโหล
เส้นผ่าศูนย์กลาง
อุ้ยสวยขบวนนี้ก็สวยค่ะ
99 เซนติเมตร นะครับ
สวยค่ะ
งามรับหอไตรพระเจ้าใหญ่วัดศรีมากหมื่นเรือสีเทา
โอเคนะคะเพื่อนขอบคุณที่รับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้าจ้ะ
เป็นชาวบ้านพืช
bye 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 bye.
เชิดชูพุทธศาสตร์อุดมชาติด้วยพืชผลครับ เป็นต้น